สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับณวันนี้นะครับวันที่ 17 แล้ว ใช่ไหม17 มีนา นะครับ ตอนนี้ก็ 5:45 โดยประมาณนะครับ เราจะไปภูทอกกัน แล้วเราจะไปแก่งคุดคู้กันนะครับ นี่โดยรถสกายลัก นะครับ ผมแปมเมื่อคืนนะครับ ผมแปมที่โดดน้ำ นะครับ เดี๋ยวบนภูทอกจะเป็นไง เดี๋ยว คาดว่าเราจะไปดูกันที่นั่นพร้อมกันนะครับ ทะเลหมอกคงจะไม่มีแต่เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแทนนะวันนี้ไปรถสกายลักนะครับคนละ100 บาท นะครับ ไปพอเราไปกัน
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you.
ตอนนี้มาถึงจุดภูทอกครับ ก็ต้องซื้อบัตรตรงนี้ก่อน 25 บาท เป็นค่าตั๋วรถนะครับ ไปกลับ ด้านบนเราจะขึ้นรถคันนี้ไปนะครับ Toyota Hilux นะครับ ไม่มีคุณลุงคนขับก็เช็คเบาะเรียบร้อยอยู่
ขึ้นเลยครับ
ครับผมคุณลุงบอกขึ้นเลยครับ ไม่เต็มก็ออกได้
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here.
Waiting for you.
นี่เรามาอยู่ตรงบนยอดภูทอกกันนะครับ วันนี้ก็มีหมอกนิดหน่อย
ทอกรีบทอก
นะครับ มีหมอกนิดหน่อยประมาณสี่หย่อม นะครับ ก็จะมีนิดๆนะครับ ไม่เยอะมากวันนี้ก็ถือว่าอากาศมันก็สบายๆนะครับ วันนี้ นักท่องเที่ยวมีนิดหน่อย ไม่มากเท่ากับตอนหน้าหนาว นะ ก็เดี๋ยวติดตามเก็บชมบรรยากาศแถวๆนี้ไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแก่งคุดคู
คือ
นะครับ
กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ขึ้นยังวะ
ขึ้นแล้ว
เขาขึ้นอยู่
เฮ้ยมันขึ้นแล้วแต่หมอกมันเยอะ
ดูหมอก ชมหมอกชมหมอกอ๋อก็เลยยังไม่เห็นพระอาทิตย์
หมอกมันเยอะนะครับ มันเลยไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่เดี๋ยวคืนนี้เย็นนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่ริมโขง
But it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you.
ครับตอนนี้ก็ชมวิวกันเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็สวยงามมีหมอกด้วยวันนี้แทน โชคดีนะวันนี้ตอนแรกเห็นเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนจะไม่ค่อยมีหมอกวันนี้ก็มีหมอกบางๆให้เราชมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมไหนครับผมวินนะ
เราไปแก่งคุดคู
แก่งคุดคู
นะครับ
แก่งคุดคูครับ
เราไปจะแก่ง ตอนนี้ก็มีวิวสองข้างทางนะครับ ก็ถือว่าจะเห็นในเมืองเชียงคานนะครับตอนที่ขึ้นมาก็จะเห็นเชียงคาน นะครับ เดี๋ยวสมาชิกที่ไปกับเราขากลับ เขียวปัด
หมู่บ้าน แก่งคุดคู
ตอนนี้มาถึงแล้วครับแก่งคุดคูนะครับที่นี่นะครับตามรอยซีรีส์ของเรา นะครับ สาเหตุที่ขึ้นชื่อว่าแก่งคุดคูนะครับ มันก็เป็นลุ่มๆดอนๆอย่างที่เห็นในภาพ เกิดการคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับประวัติยังไม่แน่ใจตรงนี้ ตอนนี้น้ำลงครับข้างล่างก็จะมีร้านอาหารมี เรือไปข้ามไปลาวได้อีกฝั่งนึงนะครับ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้จะไม่ใช้พาสปอร์ตแต่ใช้แค่บัตรผ่านแดนชั่วคราวอย่างเดียวพาสปอร์ตจะไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับ ไปดูบรรยากาศด้านล่างเป็นยังไง
I took for granted all the times that I thought would last somehow.
I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You've got me going crazy.
เรากลับมาถึงบ้านของเรานะครับบรรยายสำราญนี่
แล้ว
ถึงบ้านแล้วครับมาลงครับลง
เอาให้วิ่ง วิ่งไปนอนเมื่อกี้คุณแม่เขาขายของนะเปิดร้าน
ถึงที่พักอะไรครับ วิ่งนี่ครับ วิ่งนี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปจ่ายค่ารถไปเคลียร์ค่ารถกันนะครับโอเค ครับวันนี้ชมเมืองช่วงบ่ายนะครับ เราจะไปไหนกันครับเฮียโก
ก็เดินเล่นๆฮะเดินบ่าย
ชิวๆนะครับ
นี่เป็นร้านสำราญ
นี่ร้านสำราญ
ร้าน
จุดหมายเราก็ทงชิวๆเดินไปร้านโปสการ์ดกันดีกว่านั้นเดี๋ยวไปดูวิวกัน
ร้านจำเลยรัก
จำเลยรักที่เรามาเมื่อวานนะครับ ฝากของฝาก กุ๊บกิ๊บสวยงามน่ารัก
มาใช่ไหม ไม่ต้องโชว์งานให้เขาด้วยเนี่ยใส่แล้วครับ
<laughs> น่ารักอ่ะ
เอาบางอีก400ลงอ่ะเดินเดินไปก็ถึง
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ400สบายๆนี่เดี๋ยวก็เราจะเดินไปที่ร้านโปสการ์ดกันนะครับก็เดี๋ยวร้านโปสการ์ดก็จะมีโปสการ์ดทำมือนะครับ handmade ให้เราเขียนกันแล้วก็ส่งหาถึงคนที่เราอยากจะส่งให้นะครับอยากจะส่งใจส่งความรู้สึกส่งความรักส่งอะไรไปให้ก็ไปที่ร้านนั้นนะครับผม
จำเลยรักแล้วกันนะฮะ
จำเลยรัก ที่นี่
เอ้า ใครเนี่ย
อุ้ย <laughs> มาอีกแล้ว
ผมแบบไม่นะ
หมเหม็มอ่ะ เฮียโกก็กำลังเลือกอยู่นะครับกำลังจะทำโปสการ์ดกันแล้ว
เราเข้ามานั่งฟังเพลง
<laughs> พี่ตูน
ChiangKhan
โปสการ์ดสวยๆนี่
ปั๊มหน้าผาก
ปึ้งคุณตกรอบ <laughs> นะครับหลังจากเราเลือกโปสการ์ดสวยๆกันได้แล้วนะครับก็มีนี่ทำกันเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มการหย่อนตู้นะครับก็ที่หน้าร้านก็จะมีทั้งที่แปะสแตมป์แล้วก็สามารถหย่อนตู้ได้เลยนะครับผมก็ ส่งและ นี่หย่อนเข้าไปเดี๋ยวโปสการ์ดนี้ก็จะถึงคนที่เราอยากจะส่งให้นะครับผม
วันนี้เก็บแล้วเอามาขายต่อ
แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเอามาลบขายต่อนะครับไม่ใช่นี่แล้วนี่มีแปะด้วยเลยจำเลยรัก ChiangKhan นะครับที่ไปที่ตูน โอเคก็หลังจากตกโปสการ์ดแล้วเดี๋ยวเราก็เดินชมเมืองยามเย็นกันอากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วเมื่อตอนบ่ายๆร้อนมากเลยแต่นี่ก็พระอาทิตย์เริ่มจะลงมาแล้วก็อากาศเย็นขึ้น ของก็เริ่มมาตั้งขายกันแล้ว นี่ไปไหนครับพี่โก้
ไปแว้น
นี่จักรยานพร้อมแว้นกันแล้วแล้วเราเขตโปสการ์ดกันเสร็จก็อ
ต้องเรื่องดีๆนะ
อกทริป จักรยานดูแล้ว <laughs> เลือกอยู่นานนะครับกว่าจะได้ พี่จอร์จยังไม่ได้เลย
ตอนนี้เลือกอยู่นะกว่าจะได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ระยะหนึ่งแต่ของผม work นี่ยางแข็งใช้ได้โซ่ไม่หลุด ปั่นซิ่ง
ก็โอเคนะฮะ
ใช่แล้ว
กว่าจะเลือกได้อันนี้ฟรีนะฟรี
นี่ตาจอร์จอยู่ในความมืดอยู่ป้าใจดีครับป้าบอกเอาเลยลูก <laughs> นี่เหมือนก็เดี๋ยวเราคงขับเลียบถนนไปเรื่อยๆนะครับผมก็มี ร้านสองริมข้างทางให้ชมแล้วก็อาจจะเลียบ น้ำโขงนะเป็นไงครับพี่จอร์จโอเคพร้อมนะครับ
ไปได้ครับ
เดี๋ยวเราลุยกันดีกว่านะครับเฮียโก
Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the chance. Oh, can you see that, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you.
นี่ครับบรรยากาศ
ชิลนะครับสบายสบายก็ชมบรรยากาศนะครับริมฝั่งโขงแล้วก็เห็นน้องๆเล่นน้ำกันด้วยนะสวยงามแล้วเมื่อกี้มีแพ มีเรือให้ลงไปดูแต่เรายังไม่ลงกันแต่เราขอปั่นไปเรื่อยๆก่อนชม ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักคงจะสุดทางแล้วนะครับผมสุดทางแล้วเดี๋ยวเราก็จะวนจากถนนคนเดินวนกลับมานะครับ ก็ชิลดีชิลดีแดดก็โอเค ไม่ร้อนมากแค่พออุ่นๆนะครับพออุ่นๆ
อุ่นกายา
<laughs> อุ่นกายาโอเคก็เดี๋ยวขับกันไปเดี๋ยวเราพาเลียบฝั่งโขงชมบรรยากาศไปสวยๆเนี่ยสวยๆมากเลยนะครับเนี่ยพวกดอนพวกอะไรพวกเนี้ยขับออกมาแล้วจะเริ่มเห็นแล้วก็เห็นวิถีชีวิตของ คนที่นี่นะครับว่าใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างจะมีทั้งเรือทั้งกระชังปลานะครับ แล้วก็โอ้โหตรงนี้สวยๆมีน้ำตกด้วยมีน้ำตก เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย โอเคไป ขับกันไปอีกนิดนึงเดี๋ยวก็ออก
Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder How we can survive this romance. But in the end, if I'm with you.
ครับวันที่2นะครับที่เชียงคานยามเย็นก็อยู่สถานที่เดิมๆสบายๆบ้านยายศรีพันธ์นะครับก็ชมพระอาทิตย์ตกริมฝั่งโขงกันตอนนี้ก็ประมาณเกือบ6 โมงแล้วพระอาทิตย์กำลังส่องแสงสาดกับสะท้อนกับแสงน้ำริมโขงนี่อย่างสวยงามเลยทีเดียวเชียวส้ม ก็กำลังนั่งจิบน้ำเย็นๆกันนะครับแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกกัน ก็บรรยากาศทั่วไปก็โอเคลมพัดเรื่อยๆอากาศไม่ร้อนมากนะครับนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวชมในฝั่งโน้นพระอาทิตย์กำลังส้มเลยสะท้อนกับแสงน้ำสวยมากเลย ก็เดี๋ยวอีกสักไม่เกิน10 นาทีเนี่ยคงเริ่มลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็คืนนี้หลังจากที่ตกกันเราก็คงจะหาที่ นั่งชิลๆกันนะครับเย็นๆ เจอเพื่อนใหม่ๆกันวันนี้ <laughs> นะครับผม โอเค
จิบจิบจิบ
จิบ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 เมื่อวานก็จิบไปครึ่งขวดแล้วจิบจิบ <laughs> จิบจิบไปเรื่อยเลย โอเคก็เดี๋ยวชมบรรยากาศกันดีกว่านะดูบรรยากาศสวยๆกันริมฝั่งโขง เริ่ม
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่โฮมสเตย์ที่นี่นะครับก็คือโฮมศรีพันธ์โฮมสเตย์นะครับก็อยู่กับคุณป้าศรีพันธ์อยู่ตรงนี้นะครับนี่เจ้าของตัวจริงเสียงจริงแน่
ป้าสี่พัน
นะครับ ได้ข่าวว่าเปิดมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 48 ใช่ไหมครับ
49
49 2549 นะครับจนถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
49
6 ปีละ
6 ปี
นะครับบ้านหลังนี้นะครับ ที่เรานั่งอยู่นี้ก็อายุประมาณร่วม 100 ปีตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่านะครับ
100 ปี
แล้วก็ด้านข้างที่เรานอนก็จะเพิ่งจะต่อเติมเพิ่งอายุได้ประมาณ 50 ปีนะครับ ตรงนี้ อยู่ที่นี่รู้สึกอบอุ่นใจครับเหมือนกับเป็น
เป็นบ้านของเราครับ
บ้านของเรานะครับก็ดูแล
ป้า
take care อย่างดีครับ ตอนเช้าก็มีกาแฟให้กินใช่ไหมครับ ชง
ลูกหลาน
ใช่เป็นลูกเป็นหลานนะครับ
ลูกหลาน
ถ้าสนใจที่จะมาพักที่นี่นะครับ
ไป
ก็คือสามารถที่จะโทรมาจองได้นะครับ ในช่วงหน้าหนาวก็โทรมาจองได้ แล้วก็โอนเงินมาที่ทางคุณป้านะครับ ก็อยู่ที่คนละ150 บาทใช่ไหมครับคน150 บาทเท่านั้นเองนะครับถูก
ถ้ามาคนเดียว200ลูก
ถ้ามาคนเดียว
นอนห้องคนเดียว
ห้องใหญ่
200นะครับ ก็คือโอนเงินมาให้ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าติดงานจริงๆนะครับสมมติมาไม่ได้จริงๆแต่โอนเงินมาแล้วนะครับ คุณป้าก็จะโอนเงินกลับคืนให้เหมือนกันนะครับ ไม่มีที่ว่า
จะยึดไว้
ไม่ได้นะจะยึดไม่มีนะครับ คุณป้าบอกว่าเราดูแลกันเหมือนพี่น้องเหมือน
อะไรกันเหมือน
ลูกหลาน
ลูกหลานนะครับ ตรงนี้นะด้านหลังก็จะเป็นร้านอาหารนะครับสีพันครัวสีพันใช่ไหมครับ
อร่อยครับอร่อยเมื่อคืนเรา
อร่อยมากเมื่อคืนกินกันที่นั่นมาแล้ว
รับประทานกันมาแล้ว
เมนูเด็ดนะครับ ชอบมากเอ็นไก่ทอดนะครับ <laughs> อร่อยจริงๆครับ คุณป้ามีอะไรอยากจะฝากถึงกับทุกคนไหมครับ
ถึงกับทุกคน ขอให้มาเที่ยวเชียงคานเยอะๆหน่อย
<laughs>
ยายยินดีต้อนรับทุกๆคนเหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับ
ครับ
ปรบมือครับ
ครับ ไงครับพี่โกครับเช้าวันนี้
เสร็จเรียบร้อยอาบน้ำใส่บาตรตอนนี้ก็เกือบจะ7 โมงแล้ว
ครับผม
ก็เสร็จแล้ววัด ท้ายพระเราทำไปก็ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ช่วย ก็ได้บุญกันทุกคนนะครับ
ครับ
สาธุครับสมาชิกเป็นไงบ้างครับไปทำบุญเช้าวันนี้ครับ <laughs> ได้รับบุญเต็มที่กันนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับที่เราจะใส่บาตรกันตอนเช้าวันนี้นะครับผมก็ตอนนี้พระก็เริ่มมาบิณฑบาตแล้ว คนก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ครับวันที่3ที่เชียงคานก็เมื่อเช้าได้จากตักบาตรไปนะครับก็นอนพักผ่อนกันระยะหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มเดินทางออกจากเชียงคานและเดี๋ยวจะไปเข้าที่เมืองเลยกันโดยรถสองแถวหวานเย็นคันนี้ก็คงใช้เวลาคร่าวๆประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็คงถึงเมืองเลยกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถต่อจากเมืองเลยไปที่อุดรกันอีกทีหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงกว่า ก็ สูสีสูสี
การมาเชียงคานครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ มาเชียงคานครั้งนี้
ก็ ชอบประทับใจมากเลยครับทั้งบรรยากาศผู้คนแล้วก็เพื่อนเพื่อนใหม่ๆที่เจอกันนะครับผม ก็ขอสัญญาว่าเดี๋ยวคงจะต้องมาเยือนที่นี่อีกครั้งหนึ่งพาเพื่อนๆมานะครับรับบรรยากาศริมฝั่งโขง ดูพระอาทิตย์ตกกันตอนเช้าก็ไปชมที่ภูทอกนะไปชมพระอาทิตย์ชมหมอกกัน สวยงามครับสวยงาม แล้วก็คนที่นี่เป็นกันเองมากเลยนะครับเหมือนอยู่บ้านเราเลยครับอยู่กินอยู่สบายจะทำอะไรก็เฮฮาเฮฮาปาร์ตี้
Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the chance.
เราเดินทางไหนแล้วพี่โก
อยู่ที่บขสเลยครับตอนนี้
อ่า
ไปกลับเข้าไปอุดรนะฮะได้รถตอนเที่ยวบ่าย 2
ที่92 บาทใช้เวลาเดินทางก็3 ชั่วโมงนะประมาณ
โมงครับ
กลับไปก็พอดีพอดีนะขึ้นเครื่อง6 โมงก็ทันพอดีครับ
สวัสดีครับเดินทางเหนื่อยหน่อยครับทริปนี้ก็เดินทางมาถึงอุดรธานีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เลยจะไปสนามบินครับไม่รู้ไปไงครับตอนนี้ ลงรถมาแล้ว
หลงรถอยู่ดีเขาก็โยนทิ้งไว้กลางทาง
ครับ
โอ้ยเจอแต่ความแฉลงแกนครับ
ไปทางโน้นนะฮะ
ไปทางโน้น
ต้องเข้าสนามบินแล้วครับวันนี้
ทันเวลานะโควิดนะ
นี่ต้องเดินเข้าสนามบินนะ
safe safe ทันยังทันเวลาอยู่
เวลาเขาจะมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะในการเดินในระยะเวลาในระยะทาง
ที่
1 กิโลเมตร
ประมาณ100 กิโลเมตรหนึ่ง
เข้าสนามบินไม่รู้ว่า1 กิโลเมตรแล้วเข้าสนามบินอีกเท่าไหร่ ข้ามไปดูก่อน มาสักพักถึงแล้วครับ
โอเคในที่สุดครับสำเร็จแล้ว <laughs> เจอสนามบินแล้ว นี่ทางเข้าก็อยู่ทางขวามือครับเนี่ยมัน ประตูใหญ่โตของสนามบินอุดรธานีครับ ก็ข้างหน้านี้ก็เป็นที่จอดรอรถนะครับ แต่เราตอนนี้ไส้แตกเรียบร้อยแล้วไม่มีตังค่ารถแล้วต้องเดินเข้าสนามบินกัน ไส้แตก ไส้แตกเป็นโจ๊ก เดี๋ยวเราก็เดินเข้าสนามบินกัน
โอเคต่อไป
เจอกันไหนบิน
กลับบ้านกันแล้วครับ
พร้อมในที่สุด หลังจากสำราญมา3 วัน ไส้เป็นไงครับขอดูไส้หน่อยครับ
อ๋อไม่มีอะไรเลยครับ
ไส้โล่งเลย
ในความว่างเปล่า
อาทิตย์ มีเวลาสะสมไส้อีก5 วันเดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าไปโคลัมโบอีกแล้วไหวไหมเนี่ย
กลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านแล้วครับ
Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this romance. But in the end, if I'm with you, I'll take the chance.